เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆไปชมเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ ราคาไม่แพงด้วย บนพื้นที่ 1 งานกับอีก 27 ตารางวาครับ ขายเพียง 850,000 บาทนั่นเอง บ้านสวยๆนะครับ ทำเลดีเดินทางสะดวกครับ อยู่ตรงที่ปักหมุดนี่เลยนะครับ ทำเลดีมาก ติดถนนใหญ่ครับ ติดถนนใหญ่ อยู่อาศัยสบาย เดินทางสะดวกไม่ต้องเข้าซอยลึก ตัวบ้านสภาพดีสวยงาม พร้อมอยู่ครับ มี 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว ตัวบ้านใหม่ๆ สร้างยังไม่ถึง 2 ปีครับ ด้านหลังก็ต่อเติมมาทำครัวเรียบร้อย อากาศไม่เข้าไปรบกวนในบ้านนะครับ ห้องน้ำกว้างขวาง ทำเลดีราคาถูกครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้าเลือกซื้อมาจำทุกวันได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ฝากกดถูกใจให้ด้วย ท่านใดสนใจก็ไปดูฐานที่จริงกันได้ แปลงนี้อยู่หนองยาว ศรีสำโรง จังหวัดสุโขทัย เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมนะครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลย คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ